บ้านดุสิตธานีขอนำเสนอ ภัยคุกคามที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ถ้าหากเราไม่ได้มีเจ้าหน้าที่อารักขา ในชีวิตประจำวันแบบนี้ ไม่ได้มีคนดูแล ไม่ได้มีคนระแวดระวังป้องกัน ชีวิต ทรัพย์สินและครอบครัว แบบนี้ บางครั้งเราอาจจะโดนลอบทำร้าย โดนชิงทรัพย์ โดนล้วงกระเป๋า อะไรก็ตาม หรือแม้กระทั่งบุกเข้าไปในบ้าน เดินคนเดียว หรือไปช้อปปิ้ง อาจจะถูกลอบทำร้ายด้วยเพศสภาพ ก็เกิดขึ้นได้สำหรับชีวิตประจำวันของเรา เราจึงจำเป็นจะต้องเรียนรู้ในการป้องกัน ในการเอาตัวรอดจากภัยต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา อาจเกิดได้กับทุกคนทุกที่ทุกเวลา บางทีเราอาจจะต้องอยู่คนเดียวในที่สาธารณะ ในห้องน้ำสาธารณะ ก็อาจจะมีคนแอบดูแอบมองเพื่อล่วงละเมิดทางเพศก็เป็นได้ หรือชิงทรัพย์ก็เป็นได้ เราจึงจำเป็นจะต้องเรียนรู้ให้หลุดพ้นจากภัยคุกคามเหล่านั้น อย่างปลอดภัย